มาอัปเดตกล่อง Pinkprincess นะครับที่ได้สั่งมา บางส่วนก็ปลูกเองบางส่วนก็สั่งมาครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าของจะประมาณไหน หากรรไกรไม่เจอ บางส่วนที่เรา ต้องจำเป็นต้องถ่ายวิดีโอเพราะว่า ถ้าเกิดความเสียหายทางร้านเขาก็ รับผิดชอบให้เรา ของผมก็เหมือนกันลูกค้าที่ รับของไปนะครับก็ ต้องทำการ ถ่ายวิดีโอ เพื่อเป็นการยืนยันว่าของมัน เกิดชำรุดเสียหายแล้วผมก็จะเคลมให้ เขาเขียนมาระวังแตก เนี่ยใส่กระดาษมาเต็มเลย เพื่อใส่กระดาษเพื่อไม่ให้มัน ขยับตัวได้ แล้วก็ถ้ามันขยับตัวได้ มันมีสิทธิ์ที่จะเสียหาย เวลาเขาไปรษณีย์เขาโยนกล่องหรือว่าเขา เอากล่อง เวลาเขาส่งของครับเขาไม่ค่อย ส่วนหนึ่งเขาก็ระวังครับแต่ว่าส่งของมันเยอะเขาจำเป็นต้อง ใช้ความเร็วในการส่งของ เขาก็เลยบางครั้งก็ต้องโยน เขาไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรข้างในเราก็ต้องเซฟของเราให้มากที่สุด ค่อยๆเอาขึ้นนะครับเอาเศษกระดาษ อันนี้เป็น Pinkprincess นะครับ สั่งมาประมาณ100ต้นนะครับแต่ว่าก็จะทยอยมาเรื่อยๆ ผมก็ทั้งส่งออกไทยและก็ต่างประเทศครับผมก็สั่งมาเยอะเพราะว่าผมมีบางไซส์มันก็ต้อง บางไซส์ครับบางไซส์มันจะเป็นต้องสั่งมาเพราะว่าของมันโตไม่ทันเนาะ เนี่ยครับห่อมาดีมากเลย ห่อมาดีมาก บางเจ้าก็จะ ส่งแบบตะกร้าบางเจ้าก็จะส่งแบบห่อลากมา แล้วแต่ที่เราสั่งไป บางเจ้าก็แถมเรามาเป็นตะกร้าเป็นกระถางเลย ค่อยๆกรีดเบาๆนะครับค่อยๆกรีดเบาๆกรีดเทปกาวออก นะครับ ค่อยๆกรีดออก อย่าระวังอย่าให้โดนถุงนะครับ เพราะว่าบางทีอาจจะไปโดนรากเขาข้างในนี่ครับ ห่อมาอย่างนี้ ใช้กระดาษรองข้างในอีกทีนึงนะครับป้องกันไม่ให้มันขยับตัวได้ครับ ค่อยๆเอาออกนะครับจับตรงโคนนะครับโคนนะจับโคนนะครับโคน ก็ยกขึ้นมา แล้วก็ เทออกมาระวังเขาหักนะครับ ระวังต้นเขาหักนะ อันนี้ต้นแรก ระวังต้นเขาหัก นะครับ ต้นยาวประมาณ1 ฟุตนะครับ1 ฟุตเลย ค่อย นี่ครับก็จะออกสีชมพู ที่ใบนะครับออกสีชมพูเลย ลำต้นก็ประมาณนี้ครับ ใหญ่มาก ลำต้นก็จะประมาณนี้ใบก็จะออก สีชมพูเลยครับ ก็จะห่อ ด้วย ขุยมะพร้าวแล้วก็ใส่ปุ๋ยออสโมคอสเหลืองๆปุ๋ยออสโมคอสเหลืองๆมาด้วยข้างใน พอมาถึงผมแล้วก็คือยังส่งไม่ได้นะครับจะต้องทำการอบอีก1 คืน นะครับเพื่อให้เขาฟื้นตัวแล้วค่อยส่ง ค่อยวางระวังระวังกันด้วยนะครับ มาดูต้นต่อไปเลยครับ ต้นต่อไปครับ นี่ครับ เขาจะห่อมาดีมากเลย ห่อมาดีมากเลยครับ ใช้มีดกรีดเหมือนเดิมครับ นะครับ กรีดเบาๆนะครับอย่าให้โดนถุง กรรไกรก็ได้นะครับพอดีผมหาไม่เจอ ค่อยๆแกะ ค่อยๆแกะแล้วค่อยๆม้วนออกมาอย่างนี้นะครับ อย่าทำแรงนะครับ แล้วก็จับที่โคน เอาจับที่โคนนะครับแล้วก็ยกขึ้นอย่างนี้ครับให้ ใบให้เศษกระดาษเขาหลุดออก นี่ครับ ลำต้นก็จะประมาณนี้ ต้นนี้ใหญ่มากครับ ต้นนี้ก็ฟุตกว่าแล้วก็จะมีติดชมพู ติดชมพู ติดชมพูเหมือนเดิม ติดชมพูเหมือนเดิม มีชมพูเหมือนเดิมแล้วก็มี ยอดอ่อนนะครับ มียอดอ่อนด้วย มีติดชมพู นะครับติดชมพู น้องก็มีอาการคายน้ำเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มียอดอ่อนนะครับยอดอ่อน มียอดอ่อน แล้วก็จะมีเริ่มหน่อออกมา หน่อนึง ความยาวก็ประมาณฟุตกว่านะครับอันนี้ยาวกว่าไม้บรรทัดอยู่แล้ว นี่คือต้นที่สอง ใส่ก่อนเลย กระดาษยัดไว้ ไม่ให้มันหล่น ต่อไปก็ต้นที่สามครับต้นที่สาม ต้นที่สาม เหมือนเดิมครับค่อยๆหยิบขึ้น เขาใส่ไขว้สลับกันมานะครับเพื่อให้มันได้พอดีพื้นที่ ต้นที่สาม ต้นที่สาม ค่อยๆกรีด ค่อยๆกรีดนะครับค่อยๆกรีด ไม่ต้องรีบ ระวังโดนถุง คือสำคัญอย่าให้มันโดนรากครับ แค่นั้นเอง ถ้ามันโดนถุงมันมีโอกาสไปโดนรากเขาขาดจะทำให้ เขาช้ำเสียหายแต่ก็ฟื้นไปครับไม่มีอะไรแต่ก็ระวังไว้ก่อนก็ดีครับมันเสียหายน้อยสุด นะ แล้วก็จับที่โคนเหมือนเดิมจับตรงนี้นะครับจับที่โคนนี่ แล้วค่อยดึงออกถ้าติดเทปก็ระวังระวังนิดนึงครับ ติดเทปกาวอยู่ แล้วก็เทนะครับ เดิม อันนี้มีติดชมพู3ใบเลยครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ครบแล้วครับ3ต้น คือทยอยมาอีกประมาณ เป็น100ต้นนะครับตอนนี้ออเดอร์เยอะมาก เดี๋ยวไงจะมาอัปเดตสถานการณ์ให้ดูใหม่นะครับ ว่า เป็นยังไงบ้าง ส่วนวันนี้ก็ฝากคลิปไว้แค่นี้ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับ